เอาละครับบรรยากาศ
ลองด้วยค่ะ
ค่ายนะครับอันนี้คุณมี่อะไรครับ
มีหมูย่างนะคะกับไส้ย่างค่ะ
อ๋อไส้ย่างโอเคครับ นี่ครับมือซอยนะครับครูบอย ครูคำคินขอถ่ายนี่กำลัง เอา นี่ครับ หมูย่างของคณะวิทยากร นี่เป็นอาหารนะครับของ หมูย่าง
มดจนมาต้องไปล่าง
อันนี้เป็นอาหารของคณะวิทยากร นะครับ นี่นะครับ นี่ป้านี่คนเฒ่าปิ้งจิ้นอยู่นี่ อันนี้คั่วอะไรครับ
คั่วลาบค่ะ
ลาบนะครับ
ลาบ ลาบดิบเอามาคั่วค่ะ
ลาบดิบมาคั่วนะครับ อันนี้คณะกรรมการครับ
ไข่เบรกจิ้มเหรอ
คณะกรรมการ นี่ครับของเด็ดจริงๆต้องอยู่นี่ครับ
หมูหวาน
ครูอนุวัฒน์นะครับ ครูเก่ง
เพราะว่าพอ
คณะนี้กำลังกินลาบนะครับ ขอคุณมินอุ้ยลาบโชว์หน่อย
ขอโทษโทษ คุณน้ำคุณน้ำกุ้ยลาบมือน้องบางงามกุ้ยลาบ
คุณน้ำอุ้ยลาบโชว์ครับ อุ้ยลาบอุ้ยลาบ
ดีนะคุณเล็กมาบอกอ่ะกุ้ยไม่ใช่พี่กุ้ยแบบว่า
อุ้ยแบบเยอะๆ โอ้โหนี่ คณะครูเมืองนะ
เต็มองค์มือให้
กูกินเลยเหรอ
กินเลย
กินเลย อ่ะเม่นสักคำเลย
มือกับบางงามเห็นอีก
เออ
ฮะ
อุ้งมุ่งควายนอน โอ้โหนะครับ คนงามกินลาบ
ห้ามนะเปลืองนะ
พี่มากินแล้วบี้มากินของย่างกันได้เหรอ
ตัวน้อยขยับมาเขาไม่ใช่คนนั่ง
สนุกสนานกันไปนะครับวันนี้ ครูอนุวัฒน์นำทีมนะครับ อันนี้จะเอาไปซ่อนแล้วนะครับ
ไม่ทันเขา
ไม่กลัวไม่ทันนะครับ